สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาแนะนำเพื่อนนะคะ ในการลับมีดสองคมค่ะ นะคะ เราจะเห็นว่าสภาพมีดสองคมเนี่ยนะเพื่อนนะ พอใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย เขาจะไม่คมค่ะ นะคะ เขาจะไม่คมเลย หั่น นะคะ คือปอกผลไม้เนี่ยแทบไม่เข้าเลยนะคะ ต้องใช้แรงเยอะๆถึงจะเข้านะคะ เคล็ดไม่ลับในวันนี้นะคะ เราจะมา บอกวิธีการของการลับมีดสองคมง่ายๆค่ะ นะคะ อันดับแรกนะคะ เราควรจะมีไม้อะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เราจะใช้ไม้บรรทัดอันนี้นะคะ แล้วก็กระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายใช้เนี่ยใช้เบอร์ที่ละเอียดหน่อยนะคะ เรามาดูนะคะ เราจะใช้กระดาษทรายเนี่ยตัดออกมานะคะ วัดกับไม้บรรทัดค่ะเพื่อน นะคะ เอามาห่อไม้บรรทัด พอเราได้กระดาษทรายมาแบบนี้แล้วเนี่ย นะคะ เอามาห่อเลยค่ะ ห่อไม้บรรทัดแบบนี้นะคะเพื่อน พอห่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ไม้บรรทัดเนี่ยสามารถที่จะสอดเข้าไปในนี้ได้ เพื่อนเห็นนะคะ สอดเข้าไปเนี่ย ด้านที่คมคือด้านนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ด้านคม ด้านล่างคือด้านรองนะคะ ฉะนั้นแล้วเวลาเพื่อนลับเนี่ยนะคะหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ จะสอดด้านไหนก็ได้ค่ะ สอดด้านนี้ก็ได้ นะคะ สอดด้านนี้ก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ คือให้ใบมีดเนี่ยสัมผัสกับกระดาษทรายนะเพื่อน นะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีความคมขึ้นค่ะ นะคะ หรือเพื่อนอาจจะใช้วิธีการถูด้านนี้ก็ได้ นะคะ ดูนะคะ เพียงแต่เพื่อนใช้กระดาษทรายห่อนะคะ ไม่ใช่ไม้บรรทัดหรืออะไรแบนๆก็ได้ค่ะ ที่สอดเข้าไปได้ นะคะ สามารถลับได้แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ นะคะ ถูด้านนี้ออกบ้าง ด้านนี้ไม่คมนะคะ เพื่อนจะคมตรงนี้นะคะ เพื่อนคะ เทคนิคของการลับมีด ปอกผลไม้ของเรา นะคะ เพื่อนๆ เห็นแล้วนะคะ ลองทำตามนะคะ ว่าจะได้ผลอย่างที่บอกไหม คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเคล็ดไม่ลับของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ